เรื่องหลอนคืนวันเสาร์ บุคคล องค์กรสถานที่เป็นแค่เรื่องสมมติสร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ ก่อนลูกเศรษฐีคนหนึ่ง เขาโทรไปหาเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อเมฆเพื่อต้องการให้อ่าพ่อของเขาได้รับการรักษา เพราะเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ฮัลโหล ไอ้เมฆอยู่ไหม ว่าไงไอ้กอนฉันมีเรื่องให้ต้อง ต้องให้ช่วยหน่อย คือว่าพ่อฉันเป็นระยะมะเร็งระยะสุดท้าย ทำไงดี ฉันมีไอเดียนิดหนึ่ง ต้องใช้เลือดของผีกองกอยเท่านั้น จริงเหรอ จริง ถ้างั้นตกลง แกหาหมอผีให้ฉันหน่อย ได้สิ พรุ่งนี้เราเดินทางกัน พ่อครับ เราจะไปที่บ้านของเมฆให้หมอผีรักษานะครับ จริงเหรอ พ่อจะหายจริงนะ จริงครับพ่อ ไปกันเลย ไอ้ก้อน ไปสิ ไอ้เมฆ เราเดินทางกัน อีกนานไหม ไม่ไกลหรอก อีกเดี๋ยวก็ถึงแล้ว เราต้องไปหาพบหมอผีก่อน ได้สิ สวัสดีครับ ท่านหมอผีว่าไงล่ะ แล้วจะทำไงครับ ไม่เป็นไร ฉันเตรียมพิธีไว้เรียบร้อยแล้วคืนนี้ เราจะได้รู้กัน เดี๋ยวผมเราจะจับผีกองกอยก่อน ฉันเตรียมลูกน้องไว้แล้ว คืนนี้เราจะจับผีกองกอยกัน อ่ะ เข้ามาบ้านกันก่อน กินข้าวกินปลากันให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวฉันเตรียมพิธีก่อนนะ พวกนายรออยู่ที่นี่แหละ ได้ครับ ท่านหมอผี ฉันไปละ แล้วการทำพิธีของผีกองกอยก็เริ่มขึ้น เสียงโอดครวญจากป่าช้าก็ลงอดอวนขึ้น โอ้ยพิธีจะสำเร็จแล้วพวกแกจับมันไว้ เดี๋ยวเราจะนำผีกองกอยไปให้คุณกรณ์ทำพิธี และแล้วคืออนันสยองก็เริ่มขึ้น ด็อกเตอร์ไว้ ทำการโอนเลือด ผีกองกอยเข้าสู่ร่างกายของ พ่อของกร เพียงไม่นาน คืนนี้ เป็นคืนพระจันทร์ สีเลือดน่าจะมีคนตายเยอะแยะนะนะพ่อหมอนั่นสิข้ากลัวอย่างนั้นแหละ เพียงไม่นาน ร่างกายของ พ่อของของก็เริ่มเปลี่ยนไป คุณก้อนมาดูนี่สิ อะไรเหรอ ด็อกเตอร์ ดูนี่สิ อะไรนั่นกัน นี่มัน ฮะพ่อฉันมาเป็นอย่างนี้ เราอยู่ไม่ได้แล้วนะครับ เราอยู่ไม่ได้แล้ว เราต้องรีบเพ่นก่อนนะครับคุณก้อน ไอ้เมฆเอายังไงดีวะ พ่อ พ่อเราเป็นอย่างนี้ พ่อนั่นไม่ใช่พ่อของแกแล้วไอ้ก้อน รีบหนีกันก่อนเถอะไป ว้าว เร็วเอาปืนมาสิ ยิงมัน ยิง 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 ทำไมตาย อย่านะอย่าทำพ่อของฉัน ไม่นะพ่อ พ่อ ขอ ขอโทษนะ ก่อน แกไปเถอะ